ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งสองสิน พารวยทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นล่าง ประจำงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2568ครับ สำหรับเลขเด่นล่างงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ ลดครับ เด่นล่างงวดที่แล้ว เด่น013เด่น0135ครับเด่น2ตัวมา1ตัวเด่น0กับ5วิ่งหาตัวเดียวครับ วิ่งหาตัวเดียว ในจับคู่ก็มี50 51 53 59ครับปรากฏว่าเลขออกข้างล่าง87ครับ ออกข้างล่าง87ลดไปเลยครับ เลขเด่น4ตัวกับลดครับ ลดครับเลขวิ่งลด เลขจับคู่กับลดครับ สำหรับเลขแต้ม7บวก8เป็น15เข้าแต้ม5ครับ เข้าแต่เลขแต้มอย่างเดียวเด้อครับงวดที่แล้วลดครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับเนาะว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับ ครับวันนี้คือสิบ่หลุดหรอกครับคือว่าเลขก็สิบ่หลุดติดต่อกัน หลายงวดแล้วครับ เด่นล่าง งวดนี้มันค่อนข้างมั่นใจครับ เจ้าของวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2568ครับ เอ้าจริงมันเป็นจังไดคือบ่ออก เด่น 1 3 6ครับ งวดที่แล้วหามันดังหลายเนาะครับเนาะมันก็เลยบ่ออกครับเขาก็เลยล็อกนี้ วันนี้ได้136ครับ136เด่น2ตัวมา1ตัวครับเด่น3กับ6วิ่ง6ครับ วิ่ง6ตัวเดียวครับงวดนี้ วิ่ง6ตัวเดียว วันนี้มีเลขหลักสิบนำนะครับเด่นหลักสิบ พี่น้อง เอาไปจับกับ สูตรเขาเจ้าของนะครับเนาะ1 3 7 8 9ลืมเขียนเด่น10ด้วยครับลืมเขียน เด่น10เด่นหน่วย0 6 7 8 9 0 6 7 8 9แต่ว่าพวกนี้มันติดดับครับพวก9พวก8ติดดับครับ เลยบ่ได้จับเนาะครับเนาะ สำหรับเลขแต้มครับ จับคู่ก่อนเนาะครับ เลขแต้มก็มีเอาเลข งวดที่แล้วเขาแต้มหาครับงวดนี้ แต้มมี3 0 1 8 9 7ครับ นี่เลขแต้มด้วยครับ ครับอันนี้เลขแต้ม 3 0 1 9 0 1 3 0 1 8 9 7เลขแต้มครับ งวดที่แล้ว0 1 4 5 6 9เขาแต้มหาครับ เด่นครับ จับคู่เนาะครับเนาะจับคู่ก็มี16 26 36ครับ วันนี้ผมได้บอกคำว่าเบิ่งเสียใจได้ครับวันนี้ เน้นสุดๆเลยครับวันนี้ เน้น2คู่ครับ16 36 2คู่ตัวนี้ได้ครับ เน้นตรง16 36ตรงๆได้ครับ16 36ถ้าก็ได้มีทุนก็จะซื้อวัดกะ16 26 36ครับแต่ว่าเน้น16 36ครับงวดนี้16แต้ม7ครับ36แต้ม9 26แต้ม8ครับ EP ที่2นะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับ ครับสำหรับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2568ครับเด่น3ตัวมา1ถึง2ตัวเด่น1 3 6ครับ1 3 6เด่น2ตัวมา1ตัวเด่น3กับ6วิ่ง6ตัวเดียวครับวิ่ง6ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะ เอา วิ่ง 6 ตัวเดียวครับส่วนเลขหลัก10ก็มี1 3 7 8 9ครับ หลักหน่วยมี0 6 7 8 9ครับส่วนเลขแต้มเนาะครับเนาะสำหรับเลขแต้มก็มี3 0 1 8 9 7ครับ ชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงเนาะครับเนาะ มี16 26 36เด่น16กับ36ครับ16กับ36ออกเนาะครับเนาะ16กับ36เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสิน พารวย นำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเพื่อเปิดการมองเห็น นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง